สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเนี่ยมอง พระพุทธศาสนาด้วยความเป็นห่วง เพราะรู้สึกว่า มันจะหลุดโลกแล้วก็ เรามี เรียกว่านักบวชดีกว่า จริงๆจริงๆก็พระแหละ แต่ว่าคือผมว่าพูดตามตรงนะ ผมไม่อยากเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าพระ เพราะผมมีความรู้สึกว่า พระเนี่ยคือผู้ไกลจากกิเลส นะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปัจจุบันเนี้ยมันมีคำสอนที่ผิดเพี้ยนไปไกลมากนะครับ คือถ้าไม่พูดเนี่ยมันจะกูไม่กลับ นะ หรือว่าจะกลายเป็นว่าแบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือ เรื่องหาเงินปรึกษาพระ เรื่องธรรมะปรึกษาฆราวาส ไปไปมาๆเนี่ยฆราวาสจะรู้ธรรมะมากกว่าพระ <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ทีนี้จะบอกว่า มันมีกรณีของ เรียกว่าพระแล้วกัน เพราะไหนๆเขาห่มพระเหลืองนะครับ ให้เกียรติเขาเขาหน่อยนะครับ มันมีพระพระ รูปหนึ่ง ซึ่งพูดว่าพระอนาคากลับมาเกิดได้อีก ขณะเป็นพระนะครับ นะ พระพุทธเจ้ากลับมาเกิดได้อีก เออ แล้วก็เขาพูดถึงว่าพระไตรปิฎกเนี่ย บางครั้งจะต้องพิจารณาไตร่ตรอง เชื่อถือเต็มร้อยไม่ได้นะครับ คือผมก็ต้องบอกว่าพระบรมศาสดาของเราเนี่ย ท่านนิพพานไป สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ไอ้ตัวแทนของพระศาสดาเนี่ย เราจะรู้ได้ไงครับว่าอะไรจริงอะไรเท็จนะครับ มันก็มีพระไตรปิฎก คือทุกอย่างเนี่ย มันต้องศึกษาจากพระไตรปิฎกคำสอนอะไรก็ตามเนี่ย จากครูบาอาจารย์ที่ เราคิดว่าเรานับถือเนี่ย ถ้ามันนอกเหนือจากพระไตรปิฎกเนี่ย มันเป็นคำสอนที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ เพราะพระไตรปิฎกเราเนี่ยผ่านการสังคายนามาแล้วนะครับ พิจารณามาแล้ว ว่ามัน ทุกอย่างที่ในพระไตรปิฎกเนี่ย มันเป็นการตรวจสอบว่าธรรมะที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยถูกต้องหรือไม่ คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีสามอย่าง มันมีสามขั้น คืออะไรครับ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะ คืออะไรคือ ปริยัติเนี่ยถ้าคุณคิดจะปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้ก่อน อาจจะตับจากตำรับตำราจากข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งก็คือพระไตรปิฎกเรียกว่าปริยัตินะครับ ทีนี้พอเรียนรู้เรื่องปริยัติแล้วเนี่ย ก็ถึงขั้นปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติคือทุกอย่างมันจะเอื้อกันหมดนะครับ ปฏิบัติมันก็ต้องถูกต้องตามปริยัติ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องตามปริยัติเนี่ย มันเพี้ยนนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ย ปฏิบัติเลยแต่ไม่ปริยัตินะครับ คือ อยู่ๆจะ ปฏิบัติทำเลยนั่งสมาธิกรรมฐานอะไรเลยเนี่ย โดยที่ไม่ศึกษาจากพระไตรปิฎกไม่ศึกษาจากตำราเลยเนี่ย บางทีเนี่ยมันผิดเพี้ยน นะครับ เพราะการทำสมาธิเนี่ยบางครั้งมันเกิดนิมิตลวง แล้วก็ ไปเกิดเขาเรียกว่าสัญญาวิปลาสคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมขั้นนู้นขั้นนี้ จริงๆแล้ว มันเป็นเพียงผลจากสมาธิและก็หลงทางไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะ การที่มีพระรูปหนึ่งมาบอกว่า พระพุทธเจ้า ยังสามารถกลับมาเกิดได้อีกได้ พระอนาคายังกลับ ชาติมาเกิดได้อีกได้นะครับ ผมก็อยากรู้ว่า ท่านเอาอะไรมาเป็นหลักฐานว่ามันเป็น ว่ามันว่ากลับมาเกิดได้นะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับอนาคาเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ไม่กลับมานะครับมันสิ้นมันสิ้นเชื้ออะไรที่จะจะเกิดแล้วอ่ะ มีทางเดียวคือว่าถ้าพระอนาคาเนี่ย ง่ายๆว่าตายเนี่ยตายในโลกมนุษย์เนี่ย ก็จะมาเกิดเป็นชั้นพรหมโลกเรียกว่าชั้นสุทธาวาสซึ่งมีชั้นเดียวเท่านั้นนะครับที่ พระอนาคาสามารถไปเกิดได้นะ แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ยท่านกลับมาเกิดอีกไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าสิ้นมันมันมันไม่มีอะไรที่ปปฏิสนธิแล้วเนี่ย สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษที่จะกลับมาเกิดได้อีกแล้วนะครับ เพราะอะไรผมจะเปรียบเอาง่ายๆเลยนะ ทำความเข้าใจกันง่ายๆ พระอนาคาพระเจ้ามีบุญไหมครับ มีบุญอันสูงสุด สมมติสมมตินะผมเป็นพระอนาคามานะเนี่ย แล้วผมไปอยู่ชั้นพรหมสุทธาวาส คือตามพระไตรปิฎกเนี่ย ผมไม่ต้องบรรลุธรรมที่นั่นแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่กลับมาเกิดอีกนะครับแต่พระอนาคาเนี่ยมีบุญสูง กึ่งๆจะเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยนะครับ สมมุติผมกลับมาเกิดอีก ผมเป็นพระอนาคาถูกไหมครับ ผมก็มาเกิดกลับมาเกิดเนี่ย ผมไปเรียนหนังสือผมไปอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ย พ่อแม่บางทีดุผมว่าผมตีผมนะครับไปอยู่กับเพื่อน ไปเรียนไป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 เรียนหนังสือตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับเพื่อนเรียกเฮ้ยไอ้อเนกใช่ไหมครับ ครูเกิด อ่าทำโทษผมตีเฮ้ยไอ้อเนกมานี่สิมาฉันมาฉันจะตีเธอฉันจะลงโทษเธอใช่ไหมหรือไม่โดนเพื่อนฝูงด่าเดินบูลลี่เนี่ย พระอนาคานะครับ บาปหนักไหมครับ มันจะบาปหนัก เขาท่านถึงมาเกิดไม่ได้ไง เพราะว่ามันเป็นบุคคลชั้นสูงแล้ว คือพระอนาคาพระอรหันต์เนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะกลับมาเกิดได้อีกและท่านจะไม่ยุ่งกับ โลกมนุษย์แล้ว เพราะว่ามันเกิดความเบื่อหน่ายที่จะไม่เกิดอีกแล้วนะครับ พระอนาคาเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายคืออสุจิไม่มีแล้วมันเหือด จริงมันเหือดแห้งไม่หมดมันไม่สามารถจะผลิตได้เป็นผู้หญิงก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้ว นี่คือพระอนาคา ยิ่งพระอรหันต์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ที่พระองค์นั้นบอกว่าพระอนาคากลับมาเกิดได้พระพุทธเจ้ากลับมาเกิดได้ พระพุทธเจ้าก็คือพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับ สูงสุดแล้วเนี่ยคนเป็นพุทธเจ้าแล้วเนี่ย จะกลับมาเกิดเป็นลูกคนธรรมดาอีกเหรอครับจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกเหรอ มันเป็นไม่ได้เป็นมันไม่ได้ คือมันพ้นอาสวะกิเลสระดับนั้นแล้วเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ พระรูปนั้นบอกเนี่ยผิด ผมฟันธงเลยผิดผิดแน่นอน ผิดจากความเป็นจริงผิดจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือผมจะไม่ ว่าอะไรท่านเลย ถ้าท่านจะถ้าท่านจะพูดถึงอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับพระอนาคาพระพุทธเจ้านะครับ จะเป็นพรหมจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยท่านพูดไปเลยและถ้าท่านไม่อ้างพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านตั้งลัทธิใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านไม่ต้องห่มผ้าเหลือง เพราะว่าคำสอนที่ท่านบอกเนี่ยมันไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงและที่มีคนเชื่อนะครับ ยังไงก็ตามพระอนาคาพระพุทธเจ้า ไม่สามารถกลับมาเกิดได้เพราะ มันพ้นไปแล้ว อย่างสมมติคุณเรียนจบอ่ะคุณเรียนจบปริญญาตรีเนี่ย คุณจะกลับมาเรียน อนุบาลไหม มันก็กลับมาไม่ได้ถูกไหมครับมันไม่สามารถที่จะไปลงไปคุกคีกับเด็กกับเด็กอนุบาลได้ พ้นจากตรงนั้นแล้วเนี่ย พ้นจากคือร่างกายมนุษย์เนี่ยใช่ไหมมันไม่ได้สะอาด <laughs> แล้วพระระดับพระอนาคาเนี่ยเบื่อในสังขารแล้วนะครับเรียกว่าเบื่อในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ท่านไม่อยากกลับมาแล้วอ่ะมันเหนือเทวดาเหนือพรหมนะครับพระอนาคาเนี่ย แล้วก็พระพุทธเจ้าก็เช่นกันท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วพระอนาคาก็ ไปแล้วนะครับ จะบอกว่าไอ้การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าไม่อ่านพระไตรปิฎกเลยเนี่ยถ้าไปฟังแต่ครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่หลงผิดเพราะบางคนนะครับครูบาอาจารย์บางคนเนี่ย ก็หลงผิดเช่นกันแล้วมาสอนศิษย์ใช่ไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟัง หลวงตามหาบัว ช่วงนั้นเป็นมหาแล้วก็ไปกราบหลวงปู่มั่นเป็นอาจารย์นะครับ หลวงตามหาบัวเนี่ยนั่งสมาธิจนจิตว่างไปหมดเลยนะครับ ว่างแสงสว่างโอภาสเกิด ความรู้สึกเหมือนหมดกิเลสแล้วเนี่ย เกิดความปิติไปหาหลวงปู่มั่น บอกว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยนิพพานหรือเปล่านะครับ หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นตอบว่าไงหลวงปู่มั่นบอกว่า คือ นิพพานนั่นน่ะมันเป็นนิพพานของ ศาสนาอื่น ที่ไม่ใช่ นิพพานของศาสนาพุทธใช่ไหมครับคือความสงบความโล่งอะไรพวกนี้ มันเกิดได้ทุกคนถ้าคุณฝึกสมาธิแต่ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าบรรลุแล้วนะครับ บางคนนั่งสมาธิเห็นนู่นเห็นนี่เห็นเทพเห็นพรหมเห็นชาติที่แล้ว เกิดความรู้สึกหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษใช่ไหมครับเราก็เห็นเห็นอยู่ตั้งตนเป็นอาจารย์ตาทิพย์บ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ของเราเนี้ยมันเสื่อมได้มันไม่ใช่สิ่งจีรังยั่งยืนเลย นะครับมีโอกาสที่จะหลงผิดเขาเรียกสัญญาวิปลาสนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ย คุณจะทิ้ง คำว่าปริยัติไม่ได้ นะครับคุณจะทิ้งพระไตรปิฎกไม่ได้ ครูบาอาจารย์อะไรที่สอนคุณเนี่ย คุณต้องตรวจสอบจากพระไตรปิฎก นะครับ ถ้าไม่ตรวจสอบเนี่ยโอกาสที่จะหลงผิดมัน มันมีเยอะนะครับ <coughs> ผมอยากจะแนะนำด้วยซ้ำไป ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเราสนใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ยอยากจะนั่งกรรมฐานอยากจะเดินจงกรมอยากจะตัดกิเลสเนี่ย คุณหาพระไตรปิฎกอ่านก่อน อ่านก่อนเลยนะครับอ่านให้เข้าใจก่อน แล้วค่อยไปปฏิบัติกับ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วทดสอบว่า ท่านสอนตรงหรือหรือไม่นะครับถ้าท่านสอนไม่ตรงเนี่ยมันเพี้ยนมาแล้วมันผิดเพี้ยนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เราจะเห็นพระนอกรีตเยอะใช่ไหมครับพระผิดศีลพระทำความชั่วพระปราชิกพระ เช้าเอนเพนนอนเย็นอ่าเย็นจำวัดดึกสงัดซัดมาม่านะครับจริงๆพวกนี้ผิดไหมอาบัติครับ คืออาบัติพวกนี้บอกเลยเลยว่า ก็ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ สิ่งที่ทำลายพระพุทธศาสนาที่สุดมากที่สุดเนี่ย ไม่ใช่พระพวกนี้นะครับพระพวกนี้จับได้ก็สึกออกไปก็จบ นะครับ เขาเรียกว่า พระพวกนี้ทำลายเปลือกเปลือกพระพุทธศาสนาแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรครับ คือพระที่เข้ามาแล้วดัดแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับบิดเบือนคำสั่งสอนของพระเจ้า เขาเรียกว่าสัตสัตธรรมปฏิรูปนะครับ คนพวกนี้น่ากลัวมากที่สุดเพราะอะไรครับเพราะมันทำลาย เขาเรียกทำลายแก่นแก่นพระศาสนาเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อพระไตรปิฎก นะครับและเราจะ เอาอะไรเป็นหลักฐานยืนยันว่าการปฏิบัติธรรมนั้นถูกต้องนะครับบางคนแต่งเองนะครับคิดเองเออเองคือเรื่องปฏิบัติธรรมเรื่องอะไรพวกนี้ เรื่องคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ย เรามาคิดเองเออเองไม่ได้มาตีความเองไม่ได้นะครับ คือพระรูปนั้นเนี่ย ผมอะดูคลิปแล้วเขาตีความเองนะครับเขาตีความเองแบบเป็นเป็นแบบนั้นว่า พระพุทธเจ้าเมื่อบรรลุธรรมแล้วนิพพานไปแล้วเนี่ยอยากจะสงเคราะห์เวไนยสัตว์ก็กลับมาเกิดอีกใหม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ พระอนาคาจะกลับมาเกิดใหม่ได้เพื่อสงเคราะห์มนุษย์เป็นไปไม่ได้ ท่านต้องสงเคราะห์ตอนมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยที่ นิพพานไปแล้วเนี่ยนะครับผมพูดตรงๆนะ ท่านกลับมาช่วยอะไรอะไรพวกเราไม่ได้หรอกครับ แต่ สิ่งที่ท่านทิ้งไว้คืออะไร เขาเรียกพลังงานอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยมีพลังงาน ดังนั้นเมื่อท่านดับขันธ์ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกพลังงานเนี่ยท่านจะเหลืออยู่นะครับสำหรับใครที่มีสมาธิดีๆใครที่อยากได้พลังงานนั้นเนี่ยอาจจะเข้าไปถึงพลังงานนั้นด้วยด้วยอะไรครับด้วยการฝึกสมาธิแล้วดึงพลังงานนั้นมาใช้ที่ท่านทิ้งไว้นะครับ หรือไม่ด้วยการใช้คาถาเขาเรียกไสยเวทพุทธาคมเพื่อดึงพลังงานนั้นมาใช้ใครดึงได้มากก็มีอานุภาพมากนะครับมันมีอยู่แค่นี้ คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ย ท่านไม่รับรู้แล้วแต่ท่านทิ้งพลังงานไว้นะครับ เขาถึงเรียกว่าไสยเวทพุทธาคมนะครับหรือใครที่ฝึกสมาธิก็ดึงพลังงานมามาใช้ได้ปลูกเสกวัตถุมงคลนี่คือการดึงพลังงานของพระเจ้าและพระอรหันต์ที่ท่านทิ้งไว้นะครับ ท่านมาท่านไม่ได้มาช่วยเราเพราะท่านนิพพานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจะบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรครับ คือคนที่เข้ามาทำลายแก่นพระศาสนา บิดเบือนพระศาสนา พวกนี้อยากจะทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมอย่างแท้จริง ส่วนพวกที่พระนอกรีตพระผิด ศีลพระอาบัติเนี่ย อันนั้นก็ทำลายแต่ทำลายแค่เปลือกนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก่อนจะปฏิบัติธรรมนะครับ ศึกษาพระไตรปิฎกก่อนนะครับ ย้ำนะครับ มันมีขั้นตอน ปริยัติ คือการศึกษาจากตำรับตำราจากข้อความต่างๆ จากอะไรที่พระไตรปิฎกนะครับ ปฏิบัติคือ การ เข้าสมาธิหรือการวิปัสสนา แต่ต้องถูกต้องตามพระไตรปิฎกนะครับ และก็ปฏิเวทขั้นสูงสุดคือผลที่รับได้รับจากการ ปริยัติปฏิบัติ มันจะเป็นปฏิเวทก็คือว่าการบรรลุธรรมนั่นเอง ฝากไว้แค่นี้นะครับ ด้วยความเป็นห่วงใน พระพุทธศาสนาครับโอเคครับผม